เงี้ย ในที่สุดฉันก็ได้เป็นคิวปิดผู้แสนน่ารักเป็นไงฉันน่ารักไหมจึงชืดนี่ฉันยิงแกล้งคนดีกว่าอะจบรักกับถังขยะไปซะ <laughs> มันดีจริงๆเลยที่มีธนูแสนวิเศษอันนี้ แก พาฉันไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้อะเอ๋ หล่อจัง
โอเคเพื่อนๆมากันอีกแล้วนะครับกับซีรีส์ของ Scary Teacher 3D นะหรือว่าคุณครูใจร้ายนั่นเองซึ่งครั้งนี้เนี่ยคุณครูก็ได้มีอาวุธธนูนะของคิวปิดนั่นเองเราต้องเริ่มจากมาที่ห้องของคุณครูก่อนที่ทำงานนะครับ หลับพอดีแฟนของคุณครูจึ๊บขอดูกระดาษหน่อยอันนี้น่าจะเป็นรหัสนะเดี๋ยวกรอกรหัสปุ๊บ IH8 คิด Z Welcome ยินดีต้อนรับโอ้ มาเราจะซื้อ Blender List นะครับแล้วมาส่งหน้าบ้านตึ้งหนึ่งมาหรือยัง โอ้โห รู้สึกว่าเหมือนจะเห็นแล้วนะเป็นกล่องนะครับตรงนี้ นี่กล่องของขวัญมาส่งเร็วมาก Blender List นะครับมันคือฝาเครื่องปั่นนั่นเองโอเคเราต้องไปที่ห้องครัวแน่นอนเลยจึ๊บหยิบอันนี้ไปด้วยสตรอเบอรี่นะครับพูดถึงสตรอเบอรี่แล้วก็อยากกินเหมือนกันมาไปกันต่อนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณครูจะไม่ได้อยู่ห้องนี้นะเราต้องเอาไปผสมกับเครื่องดื่มจึ๊บหยิบเครื่องดื่มของคุณครูมานะครับอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าขวดที่คุณครูใช้ประจำนะเอาไว้ดื่มน้ำ เครื่องปั่นตรงไหนนี่ไงตรงนี้เดี๋ยวเราลองเปิดตรงนี้มาก่อนชึบ ส่วนผสม coffee คุณครูกินกาแฟเหรอเดี๋ยวนะจึ๊บอันนี้เครื่องปั่นหรือเปล่าปุ๊บใส่เข้าไป เรียบร้อยตู้เย็นช่องฟรีซนะครับเอาหยิบเข้ามาเมื่อกี้เราก็ทำกาแฟตรงนี้ก็ใส่เครื่องปั่นไปปุ๊บน้ำแข็งสตรอเบอรี่ใส่เข้าไปใส่ให้หมดเลยฮ่าฮ่า เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้กับกาแฟจุบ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 ลองไป mix กันนะครับ อันนี้ได้หรือยังชึบใส่เข้าไป <laughs> รับรองคุณครูจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับเจอ เรียบร้อยคุณครูกำลังจะเดินมาพวกเราโอเคเดี๋ยวเราไปกันอ๋อไม่เจอคุณครูแล้ว <laughs> ไว้ ดีก่อนติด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 คุณครูจะอ้อมทำไมเนี่ยเมื่อกี้เดินก็จับได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวทำไมคุณครู <laughs> ขึ้นไปข้างบนอ่ะพวกเราดูดิ เอาเดี๋ยวคุณครูเป็นอะไร <laughs> อ่ะงั้นเราวางกระบอกน้ำไว้ตรงนี้ก่อนเผื่อคุณครูจะมากินนะครับเพื่อความเนียนต้องใส่กาแฟเข้าไปด้วย แล้วก็เราเดินไปข้างหน้าก่อนเป็นที่ประจำของเรานะเวลาเราทำภารกิจเสร็จเราต้องไปแอบคุณครู <laughs> ซึ่งคุณครูเนี่ยมองไม่เห็นเราเลยนี่คือเดินเล่นแบบว่าสวนหน้าบ้านคุณครูแบบว่าบ่อยมากๆมาคุณครูกำลังเดินลงมาละรับรองได้กินอันนี้ไปสดชื่นแน่ๆพวกเรา
เงียบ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 เอ๊ะทำไมวันนี้รสชาติแปลกๆแต่ก็ช่างมันเถอะยิงลูกศรคิวปิดไปได้จืดจืดจืดต้องเป็นของฉันผู้ชายคนนั้นต้องเป็นของฉันจืดจืดจืด
slow motion นิดนึงนะครับ ปุ๊บไปแล้ว ยังไงจืดโอ้โห music ต้องมาแล้วเพลงต้องมาแล้วตะเดิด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 ใกล้จะถึงแล้วอีกนิดนึงเอ๊ะเอาแบบ แง่นี่ฉันจูบอะไรอยู่นี่ไง เอ๊ะฉันดูคู่มือการบินโดรนก่อน วันนี้ฉันจะเซอร์ไพรส์ครูมิสที ตอนนี้ครูมิสทีอยู่ข้างบนกำลังดูความสวยของตัวเองอยู่ฉันว่ามันไม่น่ายากนะ เดี๋ยวเอาโดรนไปแอบก่อน เอาล่ะตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าฟรานซิสเนี่ยกำลังจะเซอร์ไพรส์ครูมิสทีนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาได้โดรนมาใหม่นะครับ เราต้องไปหาโดรนของฟรานซิสซะก่อนแล้วก็ทำการแฮ็กนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะอยู่ชั้นบนหรือเปล่า ห้องทำงานไม่น่ามีอ่ะโอเค ตอนนี้คุณครูอยู่ชั้นล่าง ซึ่งเดี๋ยวเราเดินไปทีละห้องเลยดีกว่าเดี๋ยวไม่ใช่ชั้นล่างแล้วชั้นบน <laughs> โอ้โหเราดูยังไงว่าชั้นล่างเนี่ยไม่ คุณครูอย่าไล่ฉันนะ เดี๋ยวเลือกเป็นค้อนก่อนปุ๊บมาสิมาสิมาเจอค้อนของฉันหน่อย นี่สายเติมนะ จะบอกให้อาจจะไปเอา รับได้ด้วยอะไรเนี่ย คุณครูมิสทีอัปเกรดเหรอโอ้โหเก่งกว่าเดิมอีก เดี๋ยวนะเอ้ยอย่าเพิ่งตามฉันมา ตอนแรกฉันนึกว่าอยู่ชั้นล่างนะอยู่ชั้นบนนี่เองนี่หยิบเค้กขึ้นมาก่อนปุ๊บปุ๊บไม่ได้มากินเองนะมา happy birthday คุณครูจึ๊บเข้าไปอีกห้องนึงห้องครัวนะครับ ตรงนี้ห้องที่เราใช้บ่อยมากที่สุด ยังตามไม่เลิกอีกคุณครูมิสทีโอเค เลิกตามแล้ว โอ้นี่เป็น map นะครับ เป็น map แบบบ้านคุณครูนั่นเอง คือเราต้องตาม map ไปเหรอ งั้นขอพกเค้กติดตัวไปด้วยละกันอ่ะกระเหยือกน้ำนะครับ ตอนนี้มีอยู่2อย่าง มาสิคุณครู มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา นี่ฉันมีน้ำนะหิวน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวตายเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวโดนจับได้ โอเค คุณครูไม่มาแล้วครับ ดูท่าจะเหนื่อย มาสิมาจิเนี่ย อุตส่าห์ล่อมาตรงนี้แล้ว คุณครูไม่สนใจเลยนะครับ ตอนนี้ <laughs> โอ้โหมาแล้ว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 เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นจึบจึบจึบไม่ทันหรอก ฉันวิ่งเร็วกว่านะ speed ไวมากปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้าห้องก่อนนะครับ ออกจากหน้าต่างตรงนี้จึ๊บมา แล้วก็กระโดดลงไปถึงโอเคไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้เลือดไม่ลด โอเค ดูเหมือนว่าตอนนี้คุณครูจะเลิกตามเราแล้วนะ มาดูต่อดีกว่าว่าเราต้องไขปริศนาอะไร เมื่อกี้มันมี map นะครับ เราต้อง follow map อันนั้น โอเค เอาบันไดขึ้นมาก่อนจึ๊บขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งปึ้ง จึ๊บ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 เจอแล้วนี่ไงปริศนาอันต่อไปนะครับเตาผิงไฟเหรอ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปดูเตาผิงไฟนะครับข้างล่าง ซึ่งอย่าเจอคุณครูเลยละกันเอาคุณครูลงมาพอดีเลย <laughs> เดี๋ยว นี่ พอจะมาบอกเตาผิงไฟนี่เหมือนคุณครูดักฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ยปุ๊บอ่ะเอาใหม่ก็ได้เดี๋ยวลองเดินดูนะเราขึ้นมาชั้น2แล้วทุกคนซึ่งน่าจะปลอดภัยกว่านะเพราะว่าคุณครูเนี่ยเดินออกไปนอกบ้านแล้วเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้สบายใจตอนนี้เราอยู่คนเดียวในบ้านโอเคเตาผิงไฟเตาผิงไฟนี่ไงจึ๊บเจอแล้วยังไงต่ออ๋อดับปุ๊บชึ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 บมาโอเคไขปริศนาต่อชึบ ไปที่ห้องอุปกรณ์นะครับตอนนี้เขาบอกไว้ในรูปภาพนะครับ แต่ว่าครูมิสทีอยู่ตรงไหนเอ่ย เหมือนจะเดินเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวให้คุณครูเข้ามาก่อนแล้วกันมาแล้วเจอขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเจอ หนีก่อนหนีก่อนชึบมาจุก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 นะครับแล้วเราก็โดดนอกหน้าต่างเหมือนเดิมเลยนี่ปุ๊บสบายโหดู นี่เป็นวิธีการแบบที่ง่ายมากทุกคน แต่ถ้าเกิดคุณครูอัพแพดดีกระโดดลงมานี่เราซวยเลยนะ <laughs> มาห้องอุปกรณ์ปุ๊บมันต้องมีแผนที่อีก เอ๊ะอยู่ไหนปุ๊บไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีตรงกล่องนี้ไม่มีอันนี้เหรอ อันนี้เก็บไว้ก่อนละกันไงหาไม่เจออ่ะมันไม่มีภาพแล้วอ่ะทุกคน หรือว่าอันนี้ใช่ปะ เป็นกุญแจนะครับเอาไปเปิดอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปหาก่อน น่าจะชั้นใต้ดินหรือชั้นบนนี่แหละเดี๋ยวขอขึ้นมาดูก่อน ชั้นบนไม่น่าจะมีแล้วมั้งคุณครูอยู่ข้างบนเนี่ยแต่รู้สึกว่าคุณครูอยู่ข้างบนบ่อยมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราต้องพยายามหลบนะครับ ไม่ให้คุณครูจับได้ลงไปแล้วคุณครูมิสทีลงไปแล้วนะครับอ้าวเราก็ขึ้นมา <laughs> เดี๋ยว คุณครู โอเคเรามาห้องนี้ก่อน เผื่อจะไขปริศนาอะไรได้ ห้องนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีอะไรที่ไขได้เลยเอาเดี๋ยวมาอีกแล้วเดี๋ยวเจอหลบก่อนหลบโอเคฮ่าฮ่าตอนนี้คุณครูมิสทีก็ได้เดินลงไปแล้วเสร็จเราสิอย่างนี้ต่อตอร์ปิโดต้องย่องเบานะครับลงบันไดทีละขั้นจึ๊บจึ๊บก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวที่สองสะดุดบันไดตายเลย <laughs> ปุ๊บอ่ะลงมาชั้นใต้ดินนะครับตรงนี้อ๋อนี่ไง เราก็ทำการไขมานะครับเจอโดนแล้วตอนนี้เราเอากาวติดตัวมาด้วยจึ๊บจึ๊บจึ๊บลาดไปเลยปุ๊บเรียบร้อยนะครับตอนนี้ต้องไปค้นหาปุ่มก่อนมารับรองฟรานซิสและคุณครูวิสทีเนี่ยจะได้เซอร์ไพรส์ทั้งสองคนเลย <laughs> ฮ่าฮ่าเพราะต่อตอร์ปิโดเองไงล่ะมานะครับห้องดนตรีเจอปุ่มเรียบร้อยแล้วนี่เก็บมานะครับแล้วก็เอาไปใส่ชั้นใต้ดินอันเมื่อกี้เลยไปแปะกระโดนปุ๊บเอาขึ้นมาอีกแล้ว เดี๋ยว คุณครูขยันขึ้นจริงๆเลยเนี่ยแพทนี้เนี่ยมาเราอ้อมมาทางนี้ดีกว่า ต้องไม่ให้คุณครูจับได้นะครับปุ๊บเปิดเข้ามา ตอนนี้คุณครูกำลังลงไป เราต้องลงไปชั้นใต้ดินน่ะ เอาไม่เห็น <laughs> คุณครูไม่เห็นด้วยเมื่อกี้น่าจะเห็นนะ มา จึ๊บเราต้องอ้อมนะครับ ไม่ให้คุณครูรู้ คุณครูเข้าไปที่ห้องอื่นสิอย่าเดินตรงนี้มันอันตราย มาชั้นใต้ดินกันนะครับ ตอนนี้กาวแห้งไปหมดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอ้โหคือทาไปตั้งนานเมื่อกี้ปุ๊บเรียบร้อยทุกคน ได้โดรนมาแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็จะเป็นสวิตช์เป็นสีๆเดี๋ยวก่อนนะ เหมือนเขาบอกว่าเราต้องไปค้นหารหัสอ่ะ เดี๋ยวรหัสอยู่ตรงไหนเอามาแล้วคุณครู <laughs> คุณครูมิสตีมาแล้วไม่เดี๋ยวก่อนสิฉันขอไปหารหัสก่อนโอ้จะตามอะไรตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นจะจบแล้วไม่อยากเริ่มใหม่เดี๋ยววิ่งวิ่งจับเอาขึ้นดีกว่า <laughs> โอ้ตามไม่เลิกเลยคุณครูมิสทีโอเคนึกว่าจะโดนจับได้ซะแล้วเราโอ้โห กว่าจะมาถึงตรงนี้ใช้เวลาอยู่นะครับทุกคนโอเคเมื่อกี้ไปดูใน YouTube มาเขาบอกให้ค้นหาเสื้อของฟรานซิสนะครับ เจอกันแล้วนี่ไงดูอ๋อเรียงสีเหรอตามนี้นะครับปึ๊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 บอ๋อถ้ากดแบบว่าเป็นรูปหัวกะโหลกนี่คือไม่ดีใช่ไหมงั้นเพราะฉะนั้นเราอย่าไปกดรูปหัวใจนะครับมาชวบมากดปุ่มเลยนะครับ ปุ่มสีม่วงก่อนจึงแล้วก็สีฟ้านะครับแล้วสีส้มสีเขียวสีเหลืองเรียบร้อยตอนนี้รับรองโดรนของฉันเซอร์ไพรส์แน่ๆฮ่าฮ่าครูวิสทีเดี๋ยวเราต้องออกก่อน
เนี่ยฟรานซิสจะทำอะไรของแกเนี่ย
อ๋อน่าฉันจะเซอร์ไพรส์เธอไงล่ะฉันไม่ได้เซอร์ไพรส์มาตั้งนานแล้วนะ มาแล้วเซอร์ไพรส์อันเด็ดนี่โดรนของฉัน
นี่โดรนมันจะฆ่าฉันแล้วเนี่ยไม่ฉันไม่อยากมีตอนนี้ฉันไม่ใช่แบบโบนะ แบะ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  ฟรานซิส